ฮัลโหลแม่
บักโส มึงเสียงบ่จ่ายเงินกยศ เขามีจดหมายมาหากูอยู่เฮียนเนี่ย
เฮ้ย เจ้าสิให้ข้อยเอาเงินทางใดไปจ่ายเขาล่ะแม่
เวียกบ่การงานบ่สร้างเนาะมึงนี่เนาะ
เอาข้อยก็เฮ็ดอยู่นี่เด้ ข้อยก็นอนนาซอยสาดอยู่นี่เด้
เอาจังซี่ซะ ผ้าอยู่เฮือนเนี่ยมึงมาเอาไปวางขายซะ ได้ยินบ่ที่แม่บอกเนี่ย
โอ้ยแม่เจ้าสิให้ข้อยไปขายอยู่ไสแต่ร้านเขาขายผ้าแท้ๆเขายังขายบ่ออกอยู่ โอ้ย ผมชื่อโสภณคนนอนนา ผมได้กลับมากักตัวอยู่บ้านเกิดก็ญ้อนว่า เกิดโรคระบาดครั้งใหญ่ เฮ็ดให้ผมต้องถูกเลิกจ้างออกจากงาน หนำซ้ำ ผู้สาวที่ฮักกับผมมาแต่โดน เขาก็ถิ่มผมไป ตอนนี้ ผมมองไปทางใด ก็บ่เห็นอิหยังเลยครับ
บักโส บักโสพล มึงก็นอนคักนอนแน่เหรอวะ มันเป็นโควิดเหรอวะเฮ้ย
หยังอีก อิหยังของเจ้านี่พ่อใหญ่ว่า เจ้าคือว่าปลุกข่อยได้เช้าแท้เดี๋ยวนี้
เศร้าแม่มึงติสวยจนดูเพี้ยนบ่แห้งเลยเนี่ย
อย่าว่าเถอะเว้ย อู้ เจ้าข่อยเอาข่อยออกคอกก่อนนี่ซะนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงสิไปไสอยู่เนี่ย บักโส มึงสิหนีกูไปไสวะ มาวัดก่อนมาวัดอุณหภูมิกันเนี่ย
โอ้ยอหย่างของเจ้าอีกพ่อใหญ่ว่า
ฮะ ถอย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 
อีหยังนี่อีหยังนี่
ระยะห่างใกล้กูก็ได้
โอ้ยเนาะ
อยู่ซื่อ ป้า 37.5มึงเป็นโควิดแล้วบ่เฮ้ย
โอ้ยสิว่าเป็นอยู่ไสข่อยนอนตากแดดซื่อๆกันเลย
โอ้ มื้ออื่นกูสิมาวัดมึงอีก ถ้าได้ซ้ำนี่นี่กูสิเอิ้นอนามัยมาครับมึง
โอ้ยเอื้อนมนุษย์ข่อยว่าติดเป็นดอก
ระวังนะมึงนะ ระวังเด้อโควิดนะนี่
จั่งแม่นมันยากคักเนาะ อั่นโควิดโคดากนี่ก็ดาย ยากฮอดนำงัวนำควาย
อ้ายโส เจ้ามาหยังยามนี้ พระจนฉันข้าวแล้วแล้ว
บ่เป็นหยังดอก เอาไว้เพิ่นฉันยามแลงก็ได้
อู้ย เจ้าก็เว้าไปทั่วเนาะ
อ้ายเว้าเล่นซื่อๆป๊าด ชุดคืองามแท้มื้อนี้
งามแต่ชุดติอ้าย
บ่ล่ะ คนใส่อะก็งามงาม
บักโส มึงสิมาเล่นแส่เล่นสาวหยังยามนี้พระเพิ่นกำลังฉันข้าวอยู่ บาปสิกินหัวมึงเดะ
มันบ่บาปดอกเอื้อยคุยกันซื่อๆเออไหม อ้ายมีหยังอยากให้ช่วยแหน่
ช่วยอิหยังล่ะอ้าย
อ้ายว่าเนี่ยอยากให้ไหมน่ะไลฟ์ขายผ้า
ไลฟ์ขายผ้าแนวใดล่ะอ้าย ไหมเคยแต่ไลฟ์ อั่น โชว์ของกินซื่อซื่อเดะ
อ้ายว่าบ่ยากดอก ไหมเคยไลฟ์อยู่แล้วอ้ายว่าน่าจะบ่มีปัญหานะ ลองเบิ่งบ่ล่ะ
มันคือสิบ่เสียหายอิหยังดอกเนาะ
เสียหายกันสูสิมานั่งใกล้กันปานนี้ บักโส มึงเว้นระยะห่างจากหลานสาวกูเดี๋ยวนี้ มึงบ่รู้จักติ Social Distancing ไหม นับไป นับไปอีก บักโสมึง ถอยเว้นระยะห่างจากหลานสาวกู เดี๋ยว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 วัดมึงก่อน 36.9ผ่าน
สวัสดีครับมื้อนี้นะครับอยู่กับผมครับโสพลครับผมคนเดิมคนดีนะฮะนี่ซีดีรักเด็กบกิเพชรชอบปลูกต้นไม้นะฮะอันนี้ดีผมบอกเลยนะครับว่ามันเป็นผ้าพื้นเมืองนะฮะที่มาจาก บ้านเขาเองนะฮะตำจากบ้านเขาเองครับแล้วก็เป็นลายที่มาจากโบราณนะมาตั้งแต่ปู่ตายายนะฮะตำกันมาตั้งแต่100 ปีก่อนนะครับผม
อ้ายโส ผ้าเราขายบ่ค่อยได้เลย แล้วเราสิเฮ็ดจั่งใดต่อไปดีอ้าย
อ้ายก็จักสิเฮ็ดแนวใดล่ะ เพราะทุกอย่างที่อ้ายคิดไว้ก็มันก็บ่เป็นตามที่อ้ายคิดเลย
แล้วถ้าโควิดซาแล้ว อ้ายสิยังไปเฮ็ดงานในเมืองอีกบ่
ก็คงต้องได้ไปล่ะ
อ้ายบ่ลองหางานแนวอื่นเฮ็ดเบิ่งบ่ แถวนี้มันก็ดีอยู่เดะ บ้านก็บ่ต้องเช่า ข้าวก็บ่ต้องซื้อ แนวอยากแนวกินก็หาเอานำรั้วนำสวน มันก็พอได้อยู่ได้เซาได้กินอยู่เดะอ้าย
อันนี้บ่ เฮ็ดหยังให้อ้ายกินแหน่นี่
ก็มีแนวกินหั้นล่ะ แล้วก็มีสังขยา ไหมเฮ็ดเองกับมือเลยเดะ
ป๊าด <laughs> คือน่ารักแท้ จั่งใดก็ขอบใจเด้อ เดี๋ยวอ้ายฮอดกรุงเทพเดี๋ยวอ้ายโทรหาเนาะ
โชคดีเด้ออ้าย
ครับ เดี๋ยวโทรหาเด้อ หาบ่ ไหมคือแซ่บแท้วะ คิดออกแล้ว ถ้าเราเฮ็ดสังขยาเดลิเวอรี่นี่ ส่งนำเถียงนานี่ มันต้องขายดีแน่ๆเลย ถึงแม้ว่าโควิดสิผ่านมา สร้างความทุกข์ยากให้กับหลายๆชีวิต แต่ว่าในยามวิกฤตก็ย่อมมีโอกาสเสมอ ตราบใดที่เรายังบ่ยอมแพ้ ถ้าเรายังสู้ เราก็ยังมีความหวัง ดังคำกล่าวของพ่อใหญ่วอที่บอกเอาไว้ว่า มองบวกเอาไว้ชีวิตดีขึ้นแน่นอน